สัมภาษณ์อยู่แล้ว
ไหนอ่ะ
เปิดยังไงอ่ะ
ที่ผมคนแรกอะ
ฮะ
คนแรก
ตัวมึงเปิดดิเปิดยังไง
ไม่ใช่คนแรกสิ
อ๋อ
มาแล้วมีคนมาเปิดแล้วลูก
อ่ะเหรอครับ
มาอาโปกับ เอากับไปกับโปไปแล้วแล้วสกายก็
อาจจะไปฝั่งพี่หนุ่มก่อน
วันนี้หล่อมาก
เธอไม่ถ่ายคลิปเลย
วันนี้สกายหล่อมาก
เออ
จริง
เออใคร
เออ ยังไงยังไงยังไง
เอาเอามาไม่เป็นไรเอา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 นิดนิดนึง
โพสต์ก่อนโพสต์ก่อนเดี๋ยวไม่เท่
โอเค
อาสกายคุยกันแผนปีหน้าของเราเป็นไงบ้าง
ปีหน้าเหรอครับ
เออ
ก็เดี๋ยวก็คงหาละครหาซีรีส์ลงแหละครับ
อืม
จริงๆแล้วจริงๆเรามีแล้วมีมามาบ้างหรือยังสำหรับงานงานปีหน้า
ใช่ จริงๆมี plan เรื่อยๆตั้งแต่ปีนี้แล้วแหละแต่ว่ามันยังแบบว่า
อ่า
อ่าไม่ได้ลงตัวกันทุกอันใช่ก็เลยแบบว่ารอ
อืม
official แล้วค่อยบอกดีกว่า
เออ
ปีนี้ก็คือติดเรื่องหนังอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ผลงานของปีนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็มีสองเรื่องก็
ใช่ อืม
โอ เอ็ม จี แล้วก็ปฏิบัติการกู้หวยสองเรื่องครับ
อืมอย่างปีหน้าก็คือจะลุยเรื่องละครเรื่องซีรีส์ต่อ
ก็เหมือนเป็นอ่าตลาดเดียวที่ผมยังไม่เคยทำละครนะ
อืมอืม
มันมันเรายังไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลย
แต่ผลงานสองเรื่องที่ผ่านมาของปีนี้ก็สร้างภาพจำให้เราพอสมควรเหมือนกันนะสกาย
ภาพจำเหรอครับ
เออ
ในทางที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> โอเคครับ
หมายว่าดูว่าเราพัฒนาขึ้นดูดูฟอร์มขึ้นดีเราเก่งขึ้น
ครับ โอ้ ครับ ก็ห่างไปห่างหายมาสามปีครับกลับมาทั้งทีก็ขอสักหน่อยครับ
เออ อ่า
เห็นที่เราบอกว่าละครนี้คือระบุช่องไหมว่าช่องไหนอะไรยังไง
ช่องไหนอะไรยังไง
<laughs> เอ่อยังไม่แน่ใจเลยครับจริงๆก็มีเข้าไปคุยกับหลายๆที่
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นแนวไหนคะ
ยังไม่ได้ตกลงเลยครับว่าจะแบบว่ามีอันไหนเหมือนเขาก็แบบเสนอมาว่าเอ้ยมีประมาณนี้ประมาณนี้แต่ก็
อืม
เดี๋ยวคุยเรื่อง detail ต่าง
อืม
อืม
ที่จริงเราเราอยากจะเล่นบทไหนอะไรยังไงสกายจริงๆแล้วในความรู้สึกของเราถ้าเกิดอยากเออมีมาเข้ามาจริงๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เรา
อย่าง
ๆจริงๆ
อยากจะ
จริงๆแบบว่าตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเราดูละครมาอย่างเงี้ยก็มีหลายแนวที่เราชอบทั้งแบบแอคชั่น
นะ
พีเรียด ก็แบบมีเยอะมากเลยที่อยากเล่นแล้วก็ยังไม่เคยเล่น
อืมอย่างคนติด
ใช่แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบพอเปิดมาเรื่องแรกเงี้ยควรมาด้วยแนวไหนดี
อ่า
ใช่
อย่างอย่างคนก็ติดภาพแบบสกายแบบว่ามันน่ารักน่ารักใสๆอย่างเงี้ยมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยมันจะแบบสามารถแบบเห็นสกายเป็นแบบฉีกบทไหม
อ๋อ ครับ ฉีกฉีกบทแล้วครับ
เออ
ก็อยากเหมือนกันนะครับเหมือนพอเป็นเรื่องแรกก็ถ้าได้เห็น
อืม
character ที่มันเปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิมก็คงเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
อยากเล่นเป็น bad boy ไหมหรือยังไงคะเออ
เคลี้ยงเคลี้ยงไม้ทิ้งเลยนะ
เออ เออสิ
ล้มหมดนะล้มนะ จะล้อมนะสกาย
โอเค
อยากอยากแนวนี้บ้างไหมแบบแนว bad bad อย่างเงี้ย
ก็อยากอยากลองนะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆสมัยเอ่อเวิร์กช็อปฮอร์โมนแรกๆอะครับก็มีคนบอกเหมือนกันว่า ถ้าได้เล่นบทอะไรที่แบบว่านิ่งๆ bad bad ก็น่าจะคิดว่าน่าจะเข้าแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง
อย่างบทที่ส่งมามีอันไหนที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันมันตรงใจเราถูกใจ
มันวินวินบ้างไหม
จริงๆก็มีเอ่อพวกพีเรียดอะครับที่แบบว่า
อ่า
เราเห็นอะไรนะครับ
จริงเหรออยากเล่นพีเรียด
จริงเหรอ
อยากลองเล่นดู
เออ
ใช่เพราะแบบ ดูมีความอะไรที่แบบว่ามันเป็นแบบ culture ของแบบสมัยก่อนอะ
อ่า
ที่แบบว่าสมัยนี้มันแบบว่าไม่ได้เห็นอะ
อืม
ใช่ก็เลยอยากลองดูว่าจะเป็นยังไง
ถ้าเราไปไปเห็นอะไรเขาเลยรู้สึกว่าเออเราอยากเล่นพีเรียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะแบบ absorb มาจากแบบว่าการดูละครสมัยก่อนแหละตั้งแต่เด็กเนี้ยเราก็แบบเป็นคนติดละคร
อ่า อืม
สกายในในลักษณะที่แบบเราพอเราโตขึ้นแล้วมาเป็นอิสระด้วย
ใช่
ในการที่เลือกบทที่จะมาเล่นเนี่ยมันยากมันมันมันพิถีพิถันมากขึ้นไหมหรือยากยาก
เออก็ยากขึ้นตรงที่เราต้องเป็นคนดีลเองแล้วก็แบบว่า เหมือนก็มีพวกพี่ๆเขาก็ยังคอยช่วยอยู่แหละยังคอยแบบว่า suggest แนะนำว่าเฮ้ย อะไรที่เหมาะกับเราหรือว่าผู้กำกับคนนี้เหมาะคนเขียนบททีมนี้เอ้ยดีเล่นเลยอย่างเงี้ยก็ยังมียังมีคุยยังมีปรึกษากันอยู่ครับ
เออ
แต่เรื่องพีเรียดนี่
ก็แสดงว่าเราเราต้องเราต้องกรองกรองมากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้เหมือนกับได้กับตัวเราเหมือน
ใช่ใช่
ต้องตรงกับตัวเราจริง
ใช่เหมือนแบบมันต้องเอ่อ fit in ทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งเราด้วยมันถึงจะแบบออกมาดีได้
ๆต้องแมทช์กันนะ
แต่เรื่องพีเรียดมันก็ต้องแบบว่าโฟกัสในเรื่องของภาษาต้องทำการบ้านเรื่องของภาษาเยอะมากพอสมควรนะสกาย
ครับ แต่ก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบ period ไกลแค่ไหน
อ่า
อ่าถ้าแบบสมัยแบบ รัตนโกสินทร์ตอนปลายอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้ไกลมากก็อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ถ้าแบบอยุธยาอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนพวกแบบคำสรรพนามอะไรเงี้ยเยอะใช่ไหม
อืม อืมแต่คงไม่ใช่ปัญหาเราใช่ไหมถ้าสมมติแบบว่าได้ลงสนามจริงๆเรื่องของพีเรียดอย่างเงี้ย
ก็ต้องลองแหละครับใช่ทุกอย่างมันก็แบบว่าต้องเรียนรู้กันไป
ปีหน้าจะสตาร์ทประมาณเดือนไหน
โอ้ยังไม่แน่ใจ timing เลยครับ
เออ
ยังไม่ระบุเวลาดีกว่า
เออแต่ timing เราปีหน้าก็มีตารางอยู่แล้วใช่ไหมว่าเดือนไหนเดือนไหนเรา plan มาแล้ว
เดือนไหนเลยนะครับ
หมายถึงว่าเราต้อง plan ไว้แล้วว่าเออ plan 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 year ปีหน้าสำหรับงานของเรา
เออน่าจะต้องแบบตกลงก่อนถึงจะมีแบบว่าแผนเยียออกมาได้หมายถึงถ้าถ้าเป็นเรื่องของละคร
อ่ะงานไปแล้วหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้มีแฟนยัง
เอาหัวใจแล้วค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
มีแฟนยังเลยตรงๆนี้เลย
ไม่มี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 
ทำไมยังไม่มีเหมือนเดิมเหรอสกายอายุเออ
เออ
ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีคนมีคนเข้ามาบ้างไหมหรือสกายกรองมากขึ้น
ทำไมถึงยังไม่มีทำไมถึงยังไม่มี
<laughs> กองมากขึ้นด้วยเหรอ
เออเราหล่อไงเราเลือกได้
ก็แค่ แค่ยังแบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่ามี
เออ
อะไรนะ
หล่อเลือกได้อย่างเงี้ยเหรอ
เราเลือกได้อย่าเราหล่อไงเราเลือก
โอ้ยอันนั้นมันก็ต้องแน่นอน
เอ
ได้
อยู่แล้ว
อ
ไม่จริงๆเรา
เออ
ครับ
เป็นเพราะอะไรเราถึงแบบว่าเอ้ยยังไม่มียังไม่ยังไม่คุยยังไม่มีใครคุย
เป็นคนไม่ค่อยออกไปสุงสิงกับใครด้วยเหรอมั้ง
เหรอ
ถ้าถ้าวิเคราะห์แบบว่าด้วยความสัตย์จริงนะ
ด้วย เออ
อืม
ก็อาจจะแบบเป็นคนไม่ไม่ค่อยออกไปแบบสุงสิงพบปะเพื่อนด้วยแหละก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เจอใครเยอะ
คือ
ด้วยความเป็นโลกส่วนตัวสูงด้วยปะสกายเองไง
จริงๆช่วงหลังผมว่าผม
เปิดมาก
โลกส่วนตัวต่ำ
เออ
ลงเยอะแล้วนะครับ
เออ
นี่มาออกงานเจอคนเป็นพันเลยเนี่ย
เออ
อืม
ครับผม
เออ
เออ
ครับผม
มันมีกำแพงอะไรที่ทำให้แบบว่า ยังไม่ไม่มีความรักสักทีอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นกำแพงหรอกครับก็อาจจะแค่แบบว่า เป็นเรื่องของเอ่อโชคชะตามากกว่า
อืม
คือถ้าแบบว่าสมมติว่าถ้ามันมีมันก็ก็คงมีเอง
อืม
หัวใจไม่สะดุดใครบ้างเลยเหรอ
<laughs> สรุปแต่พี่หนุ่มเลยเหรอ
พี่หนุ่มเลย ยังยังครับยังตอนนี้ยัง
เออ แต่ไม่เหงาเหรอสกายบางทีบางทีบางบางเรื่องอ่ะเราต้องหาคนคุยด้วย
ก็มีเบื่อบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเพื่อนมากขึ้นแล้วก็เลยยังให้
อืม
ยังมีกลุ่มให้แบบว่าไปสุงสิงได้อยู่
เออเออ
ใช่ครับ
หรือเราเป็นคนจีบสาวไม่เก่ง
ก็อาจจะด้วย
เออ
เออ
ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่ได้แบบเป็นคนเชื่อเรื่องของการแบบว่าไปจีบใครอ่ะ
เออ
อืม
เออ ไม่ได้แบบ believe เรื่องนั้นแค่แบบว่ารู้สึกว่า
เออ
เออสมมติแบบเป็นเพื่อนกันแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ ถ้ามันแบบว่ามีอะไร click in อะไรเงี้ยก็โอเค
แรงแรงแรง
ปั่นแมลง
เออ
อืม
สกาย
แต่สมมติถ้าสมมติว่าเราเราเราจะมีแฟนเนี่ยเราจะเป็นคนชอบที่แบบจีบจีบฝ่ายหญิงก่อนใช่ไหมไม่ชอบแบบฝ่ายหญิงมาจีบเราก่อนอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไง
เอาไปแล้ว
คิดว่าผมน่าจะเป็นทรงแบบว่าเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ
ก็เออ
อืมเริ่มต้นจากคำว่าเพื่อนก่อน
อาจจะแบบไม่ได้แบบมีฝั่งมีฝั่งไหนเข้าหากัน
เออค่อยปรับ
มั้ง
แต่ถ้าเราเจอผู้หญิงแบบลุกเข้ามาหาแบบเออมาจีบเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากเจอเหมือนกันครับ
อาเปิดค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ่นึกว่าไม่ชอบ
อ่าเออ
อยากรู้เหมือนกันว่าจะ handle ยังไง
เออจะเห็นด้วยยังไง
เออ ประกาศเลยไหม
ประกาศ
ลองดูไหม
ไม่เอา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 ไม่ประกาศ
เราดูไหม <laughs>
ไม่ประกาศ
อ่าโอเคค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณงานสกายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าถ่ายรูปอ่ะพี่ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพี่
พี่คิวเรคคอร์ด
ไอ้นี่หน่อยนะ